อ่ะพ่อยืนอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะกับหัวช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับช่วงคุณถูกแกล้งนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแกล้งยูทูบเบอร์มาแกล้งคนทั่วไปค่ะ เราจะมาแกล้งพ่อนั่นเองนะคะ มีกระแสเรียกร้องมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอยากให้แกล้งพ่อเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะแกล้งอะไรนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่า เย้ โอเคค่ะ แล้วก็วิธีที่เราจะแกล้งพ่อนะคะแล้วก็คือเรานะคะจะพาพ่อไปเซเว่นแล้วก็บอกว่ามีไมโลคิววางขายที่เซเว่นนะคะ คือพ่อเราไปบอกว่าแบบอยากกินไมโลคิวมาก แต่ว่าคือมันหายากมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยไมโลคิวมีวางขายที่เซเว่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าพ่อเราจะเชื่อไหมนะคะ เราก็ไปเฉลยกลางเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะหลอกนะคะ เหมือนแบบจะหลอกทำคลิปว่ามีไมโลคิวที่เซเว่นนะคะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบเออไปดูไมโลคิวกับพ่อนะคะ แล้วก็ไปเฉลยในคลิปเลยนะคะว่า มันไม่มีจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า มันจะหาแค่ไหน <laughs> แค่คิดก็แบบ ไปดูกันเลยก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบว่าไปไปซื้อแบบไมโลคิวที่เซเว่นน่ะโอเคปะเพราะว่าตอนนี้มันมีขายที่เซเว่นแล้ว
ไมโลคิวมันหายากมันจะมีขายที่เซเว่นได้ไง
เฮ้ยน่าเดี๋ยวเราลองทำคลิปตามหากัน หนูเห็นเขาแชร์กันในเน็ตอะว่ามีไมโลคิวที่เซเว่น
แพ้เนี่ยโดนออกข่าวโดนหลอกไม่รู้หรอ
โอ้ยมั่ว ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
จับตำรวจจับแล้วยังไม่มีขาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับพ่อเรา
นี่ช่องช่อง nonny.com digital ช่อง nonny.com digital
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปตามหาไมโลคิวกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ
ไม่มีขายไหนเซเว่นเนี่ย
มี
ไม่มีหน้าดูนี่เจอแน่หลอกพ่อ
มันมีขายหนูเห็นเขาแบบ เขาเขาบอกกันอยู่ในเน็ตพ่ออะ
ของมันหายากมันจะมีขายได้ไง
มีขายอุ้ย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เซเว่นแล้วนะคะ เราก็จะมาตามหาไมโลคิวกันนะคะ ก็เราจะให้
ไม่มีเหรอนี่
พ่อเราเป็นคน มีหนูเห็นในเน็ตเราจะให้พ่อเราเป็นคนตามหานะคะ
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
พ่อยังไม่รู้จักเลย
มันน่าจะอยู่แถวแถวล็อกนี้แหละ ไหนมีอะไรบ้าง
นี่ไงนี่ไง นี่คิดแคทไบ
นี่มันคิดแคทไม่ไม่ใช่ไมโล
เนี่ยไมโลมีแค่นี้เองเหรอนี่
ไม่มี
นักเก็ตอ่านออกวะเนี่ย ไม่รู้ตรงไหนเนี่ย นี่ช็อกโกบาร์ นี่หลอกพ่อเหรอ
อะไร เดี๋ยวหนูมาหามาพ่อมาถือกล้องมาเดี๋ยวหนูหา
หาเจอได้ไง
นี่ไง อยู่แถวแถวนี้แหละ นี่ไงไมโลคิว
คิวป้า
นี่ไงเห็นป้ามันเป็นลูกเต๋าเห็นไหมนี่เรามาเจอไมโลคิวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้าน
หลอก พ่อหลอกพ่อ
นี่ไงไมโลคิว อะไรนะ
หลอกพ่อ
ไม่ใช่เนี่ยไมโลคิว ไมโลคิว เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าของพ่อเรากัน ค่ะสรุปว่ามันไม่มีไมโลคิวนะคะ ก็พบกับช่วงคุณถูกแกล้งเรามาแกล้ง
นี่มันหลอกพ่ออย่างนี้เด็กๆห้ามทำตามนะครับ
<laughs> แผนการแกล้งพ่อสำเร็จแล้วนะคะ
มันหลอกให้พ่อเดินมา มันไม่มีหรอกไมโลคิวแล้วพ่อก็ไม่ได้อยากกินด้วยนนนี่มันอยากกินหลอกตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้หลอกพ่อ
<laughs> อะไร พ่ออยากกินนะพ่อบอกอ่ะ
นนนี่จะทำให้ช่องพ่อถึงแสนสับใช่ไหมทำแบบเนี้ย
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปซื้อไมโลคิวไปดีกว่าเย้
เรื่องไมโล
สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ในแพ็กเกจกันก่อนเนาะ สโลมมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่แกะค่ะ วิธีแกะนะคะ ให้กดตรงนี้นะ จับตรงนี้แล้วก็กดลงนะคะ แล้วก็เลื่อนลงปุ๊บ มันก็จะหลุดออกมา